และช่วงสุดท้ายของรายการนะครับในวันนี้นะครับเรายังมี วี ที อาร์ Open House เปิดบ้านสันติราษฎร์วิทยาลัยครับของโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยจังหวัดกรุงเทพมหานครสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งครับ
ค่ะและในช่วงของครูดีศรีสพฐวันนี้ค่ะพี่มีนเราขอนำเสนอคุณครูพิทักษ์สุภาทองค่ะมาจากโรงเรียนบ้านโพนทองประชาอุทิศจังหวัดสกลนครสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่งค่ะกับตอนที่มีชื่อว่าครูพิทักษ์สุภาทองจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ไปชมกันเลยครับ
สถานีต่อไป พญาไท Next station พญาไท
โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัย เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ มีจำนวนนักเรียนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง เดินทางได้สะดวก ทั้งโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้า แอร์พอร์ตเรลลิงก์ หรือรถประจำทางก็สะดวกไม่แพ้กันค่ะ
โรงเรียนสันติราษฎร์ของเราไม่ใช่โรงเรียนแข่งขันสูง เพราะเราไม่จำเป็นต้องแข่งขัน สันติราษฎร์วิทยาลัยเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานความเชื่อร่วมกันที่ว่าเด็กๆทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง มีความชอบและความถนัดของตนเอง
โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัย มีพื้นที่กว่า สิบแปด ไร่ ประกอบด้วยอาคารเรียนถึง เจ็ด อาคาร มีสนามหญ้ากลางแจ้งที่กว้างขวาง สนามกีฬาในร่ม ที่จะเป็นพื้นที่ให้น้องๆ ได้ออกกำลังกาย เล่นกีฬา เล่นดนตรีกับเพื่อนๆ หลังเลิกเรียนได้อย่างเต็มที่ค่ะ
อาคารที่อยู่ด้านหลังของเรานี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุด หรือเรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของโรงเรียนเราก็ว่าได้ อาคารเผ่าโดมครับ
ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หรือว่า Gifted Program นะคะ เป็นห้องเรียนที่มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย มีบรรยากาศที่น่าเรียน มีการสอนวิชาวิทย์คณิตแบบเข้มข้น อีกทั้งยังมีคอมพิวเตอร์และ Wi-Fi ที่ให้น้องๆ มาสืบค้นข้อมูลอีกด้วยค่ะ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โรงเรียนของเรายังมีแผนการเรียนสำหรับน้องๆที่มีความสนใจเตรียมความพร้อมสอบเข้ารับราชการทหารและตำรวจ และยังมีแผนการเรียนพละศึกษาสำหรับคนที่สนใจด้านกีฬาและวิทยาศาสตร์สุขภาพโดยเฉพาะค่ะ
ผอ.เชื่อมั่นว่าเด็กๆทุกคนที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้จะค้นพบตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเก่งอะไรเราชอบอะไรและเราจะกำหนดอนาคตของเราไปในทิศทางใดเพื่อให้เราประสบความสำเร็จ
กว่า สี่สิบ ปีที่โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยได้บ่มเพาะคนคุณภาพสู่สังคม เป็นคนเก่ง ทันสมัย และก้าวทันโลก กว่า สี่สิบ ปี โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยได้พัฒนาเป็นโรงเรียนในฝันของใครหลายๆคน เป็นครอบครัว และสังคมกลุ่มเพื่อนที่มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ และกว่า สี่สิบ ปีที่โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยได้เป็นภาพความทรงจำดีๆในช่วงชีวิตวัยมัธยมที่มีเพียงครั้งเดียวในชีวิตของเรา มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำดีๆเหล่านี้ที่โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยกันค่ะ
ชาวบ้านส่วนมากเป็นอาชีพเกษตรกรทำไร่ทำนา และดูสภาพเด็กดื้อเด็กดื้อและก็ขาดวินัยความรับผิดชอบ ผมก็เลยคิดว่าคือตัวเองเข้าไปอบรมเกี่ยวกับครูมวยสี่ลายเส้น คือส่งเข้าไปสมัครผลงานเข้าไปสมัครของกกทแห่งประเทศไทยก็ได้รับการตอบรับให้เข้าร่วมอบรม ก็อยากจะนำความรู้ทางด้านทักษะมวย คือเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมที่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยให้อยู่กับเยาวชนไทยรุ่นหลังต่อไปครับเริ่มต้นเราก็ใช้ในเวลาช่วง สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับก่อนเลิกเรียนโดยจัดชุมนุมนะครับชุมนุมคนรักมวยคนรักมวยไทย โดยทีแรกเริ่มต้นก็กลุ่มที่ชอบกีฬานะครับชอบกีฬาชอบการออกกำลังกาย โดยมาฝึกท่าพื้นฐานมวยไทย เป็นการ ออกกำลังกายโดยใช้เพลงประกอบนะครับใช้เพลงประกอบ แล้วก็มวยโบราณเอามาประยุกต์ใช้นะครับคือเอาทำง่ายๆก่อนเอาในท้องถิ่นนะครับ ให้เด็กได้เรียนรู้ และก็กลุ่มที่ชอบ จากนั้น จากนั้นก็มีกลุ่มสนใจโดยเฉพาะพี่ป ห้า ป หก สนใจที่จะ อนุรักษ์ศิลปะมวยไทยคือมาด้วยใจมาด้วยใจและผู้ปกครองก็ ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะอาจจะเลิกค่ำ ให้ฝึกและนำท่าที่เราฝึกให้ไปฝึกหัดที่บ้าน ฝึกหัดที่บ้าน จากนั้นก็มารวมทีม รวมทีม ฝึกลงทีม โดยในช่วงเวลาก่อนเลิกเรียนทุกวัน
อยากจะให้ไม่ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิดผลสำเร็จในใน สูงสุดในเท่าที่จะเป็นได้อันเนี้ย
เด็กส่วนมาก ตามที่อาจารย์พิทักษ์สอนมาใช้ประโยชน์ได้เยอะ คือบางคนมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักมวย อยากจะแสดงออก
เห็นตลอดนะครับบางบางครั้งนะท่านก็เอาไปแสดงเอาลูกหลานไปแสดงให้ให้ ในงานต่างๆนะฮะ
โรงเรียนได้รับ รางวัล ในระดับจังหวัด และระดับ ภาค และระดับนานาชาติ จนเป็นที่ยอมรับของสังคม และสิ่งที่ภาคภูมิใจยิ่งกว่านั้นก็คือ อยากให้ลูกหลาน กลุ่ม คีตามวยไทย เป็น เยาวชนที่ดี และเป็นต้นกล้าที่ดีของ ประเทศชาติต่อไปในอนาคต
จากวิทยาของโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยครับน้องแอร์ครับกับกิจกรรม
ค่ะ
Open House ครับเราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าทางโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยนั้นนะครับมุ่งเน้นคุณภาพทางการศึกษาทั้งในงานของวิชาการกิจกรรมทางดนตรีและกีฬาครับน้องแอร์
ค่ะและในช่วงของครูดีศรีสพฐวันนี้ค่ะพี่มีนเราต้องขอขอบพระคุณคุณครูพิทักษ์สุภาทองค่ะมาจากโรงเรียนบ้านพลทองประชาอุทิศจังหวัดสกลนครค่ะพี่มีน
ครับ ครับ
คุณครูพิทักษ์นะคะก็ได้เล็งเห็นว่าน้องๆนักเรียนค่ะมีความดื้อและมีความไม่เป็นระเบียบค่ะพี่มีน
ครับ
ด้วยความที่ตัวท่านเองนะคะได้ผ่านการอบรมมวยไทยค่ะพี่มีนก็เลยอยากจะสืบทอดให้กับน้องๆนักเรียนนะคะเพื่อฝึกฝนวินัยค่ะและก็สนับสนุนให้น้องๆนักเรียนค่ะที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักมวยนะคะ
ครับผม ครับ
ได้สานฝันของตัวเองค่ะที่จะเป็นนักมวยค่ะ
ใช่แล้วครับ